สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นไผ่สร้างไผ่ใหญ่ค่ะ ตัวนี้ทางสวนก็มาขุดเหง้ากันนะคะ วันนี้เริ่มขุดเป็นกอแรกเลยค่ะ แล้วก็ขุดเป็นครั้งแรกเลยนะคะสำหรับไผ่สร้างไผ่ เหง้าก็จะลอยหน่อยนะคะ ขนาดก็พอดีนะคะสำหรับการชำถุงแล้วก็ ตาสวยเลยค่ะ ตัวนี้ก็หลายท่านนะคะ ถามเกี่ยวกับ ต้นพันธุ์มาเดี๋ยวทางสวนชำแล้ว ต้นพันธุ์สวยๆจะอัปเดตให้ได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ไผ่สร้างไผ่ใหญ่ค่ะ เราจะขุดไม่ให้ตาของเขาแตกนะคะ ก็คือถ้า ตาแตกหรือว่าฉีกขาดก็จะเกิดการยุบของ ต้นพันธุ์ง่ายขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็จะไปแต่ง ช่วงปลายออกนิดหน่อยแล้วก็ชำถุงได้เลย เดี๋ยวทางสวนจะมาอัปเดตให้ได้ชมกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับต้นพันธุ์ที่แข็งแรงแล้ว ไผ่สร้างไผ่ใหญ่สวนธนภัทรสกลนครค่ะ สนใจต้นพันธุ์ไผ่อื่นๆทักมาสอบถามได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรือสามารถติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ